ผมมาถึงเกาะนี้ตามคำใบ้สุดท้ายที่เหยื่อทิ้งไว้ก่อนหายตัวไปอย่างลึกลับ เกาะที่ถูกลืมเลือน ที่นี่มันอะไรกัน ผมพึมพำกับตัวเอง มองไปรอบๆ ซากปรักหักพังที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หน้าทึบ เหมือนมีใครพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ผมพบกล่องไม้เก่าๆ ถูกซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเปิดออกก็พบแผนที่ที่ชี้ไปยังจุดจุดหนึ่งบนเกาะ ต้องเป็นที่นี่แน่ ผมพูดขณะเดินตามแผนที่อย่างระมัดระวัง จนกระทั่งมาถึงถ้ำลึก ภายในถ้ำมืดสนิท ผมจุดไฟฉายส่องไปรอบๆ และสิ่งที่เห็นทำให้ผมขนลุก ผนังถ้ำเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และมีข้อความสลักไว้ว่า พวกมันรู้ เสียงลมหวีดหวิวในถ้ำทำให้ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ผมรีบสำรวจต่อไป และพบสร้อยคอที่เหยื่อใส่เป็นประจำ นั่นยืนยันว่าเขาเคยมาที่นี่ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ผมพบทางลับที่ซ่อนอยู่หลังน้ำตก ผมจะเข้าไปหรือไม่ หรือควรเรียกกำลังเสริม แต่ถ้าพวกมันรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ เวลาเหลือน้อยแล้ว ผมต้องตัดสินใจ